หลวงปู่ทิมวัดพระขาวท่านได้ศึกษาวิชาอาคมจากหลวงพ่อสางพระอุปัชฌายะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ จนมีความเชี่ยวชาญชำนาญในวิปัสสนากรรมฐาน และวิทยาคมไสยเวทต่างๆ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวท่านมีปริศนาธรรมคำสอนอันทรงคุณค่ารวมทั้งการสร้างและเสกวัตถุมงคลจนเลื่องลือเป็นที่ต้องการของนักสะสมและลูกศิษย์ลูกหาโดยเฉพาะลูกอมชานหมากก่อนที่หลวงปู่ทิมวัดพระขาวท่านจะละสังขารท่านยังเมตตาอธิษฐานจิตพระขุนแผนและพระนางพญาให้วัดโลสุทธาวาสจังหวัดอ่างทองเปิดให้ประชาชนทั่วไปร่วมบูชาเพื่อนำปัจจัยสมทบทุนอุโบสถวัดโลนอกจากนี้ยังอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นสุดท้ายรุ่นที่ระลึกครบ8รอบ96ปีเพื่อนำรายได้บูรณาวัดพระขาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา